โอเคเอาละ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ จากนี้ไปชีเปลือยจะทรงประสิทธิภาพนะครับผม part ที่สองแล้ว เป็นซีรีส์เก็บตกในเก็บตกนะฮะ ก็คือจะเป็นซีรีส์สำหรับเก็บตก dungeon ที่เราพลาดไปในไลฟ์เก็บตกอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งอันที่จริง dungeon ในภาค หมายถึง dungeon ใน part นี้นะก็คือ ผมเคลียร์ไปแล้วนะฮะ แต่ว่าของ dungeon เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลย ก็เลยคิดว่ากลับมาย้อนรอยสักหน่อยละกัน คุณเคยไหมครับที่ว่าอยากจะเก็บ soul ให้ได้เยอะๆหมายถึง rune นะ แต่ว่าขาไก่ทองเสือกหมดหรืออะไรแบบนั้นน่ะ วันนี้เราจะมา พาคุณไปแก้ปัญหากันนะฮะ ขอแค่คุณไปเคลียร์ dungeon นี้คุณก็จะ สามารถแก้ปัญหาได้แบบทันทีเลยนะฮะไปกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน เราอยู่กันที่ พร กำแพงมอดไหมนะครับผม ซึ่งมีจุดสังเกตคือกล้องส่องทางไกล แล้วก็ หญิงชราร่างทรงองคุลีนะฮะ คุณยายดูนิ้วนั่นเอง ซึ่งการจะมาที่นี่ได้นั้นเราสามารถมาได้ผ่านริมเกรฟฝั่งเหนือนะครับ ใช่ไหม ริมเกรฟฝั่งเหนือแหละ ทางชายขอบหมู่บ้านวารีเพียกหานะฮะ ก็ผ่านหมู่บ้านวารีเพียกหาเลยที่เป็นที่บอสมันจะเป็นเรือนะ แล้วก็เดินมาตามทางเดินเรื่อยๆนะฮะ เข้าสู่โซนแคลิตแล้วก็เดินมาตามทางถนนที่มันบอกในแมปแหละ จนมาถึงพรกำแพงมอดไหมนะฮะ ระหว่างทางก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตปริศนา กับเงิน 20 บาท ไม่ผมหมายถึงนกยักษ์กับ <coughs> นกยักษ์กับหมาที่เล็ก ใช่ใช่แล้วก็ ชาวบ้านแคลิตอีกนิดหน่อยไล่ตาม กระทืบคุณแต่ว่าก็นั่นแหละ เอาชีวิตรอดถึงตรงนี้ให้ได้นะ โอเคฮะพอเรามาถึงกำแพงมอดไหม้แล้วให้เราหันไปทางทิศตะวันออกนะครับหรือก็คือตัว E นะ east east you know E A S T east ทิศตะวันออก คุณจะเห็นหน้าผาอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่นี่ นี่นี่โอเคนู่นนู่นไป เห็นหน้าผาไหมเห็นหน้าผาไหมเห็นหน้าผาตรงไหมหน้าผาตรงนั้นน่ะ ไอ้หน้าผาที่มันมีกิ่งไม้กิ่งใหญ่ๆสีขาวอยู่ข้างบนอ่ะนั่นแหละตรงนั้นคือจุดหมายของเรานะฮะแต่เราไม่ได้จะขึ้นไปบนหน้าผานะ โอเค เอาละทีนี้พอรู้ว่าหน้าผาตรงนั้นเป้าหมายของเราอยู่ที่ฝั่งตอนออกนะฮะเราก็ จากพร กำแพงมอดไหมนะฮะก็มุ่งหน้าไปทางตอนออกได้เลยก็ขี่เขาเล่นไปนะ Let's go เอาล่ะ <coughs> ให้เราพยายามเข้าใกล้หน้าผานะครับ จุดสังเกตก็คือจะมีทีเล็กอ้าว bro จะมี หมาทีเล็กหนึ่งตัว แล้วก็หุ่นไอออนเมเดนยืนหันหลังให้เราอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ พอถึงหน้าขอบหน้าผามันจะมีกิ่งไม้อยู่กิ่งหนึ่งนะฮะ ให้เราลงตรงนี้ แล้วก็มันจะมีกิ่งไม้อยู่ตรงนี้ที่ทอดยาวลงไปด้านล่างนะครับ ให้เราเดินเดินลงไปเลยนะ แล้วก็ให้ เดินมาจนถึง ตรงที่กิ่งไม้แยกเป็น2ทางนะครับ เราให้เลี้ยวขวา แล้วก็เดินไปตามกิ่งไม้เช่นเคย พอถึงสุดกิ่งไม้ก็กระโดดข้ามนะฮะ เราจะมาถึงที่ถ้ำแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งถ้ำแห่งนี้ก็คือจุดหมายของเรานั่นเอง ถ้ำแห่งนี้มีชื่อว่าถ้ำกากเดนนะครับผม โอ้โหชื่อแม่งไม่เป็นมงคลเลย แต่ก็นั่นแหละ มันก็ไม่เป็นมงคลจริงอะแหละ มาที่แล้วเราอยู่ที่ ถ้ำชื่ออะไรแล้วนะ เดี๋ยวดูแมปครับ part ที่แล้วเราไปนี่ใช่ไหมเราไปนี่มาเนาะเราไป ถ้ำทุ่งสุสานนะฮะส่วนที่นี่คือถ้ำกากเดน ซึ่งถ้ำทุ่งสุสานเนี่ยมันเป็นถ้ำที่บึงพิษเนอะอันนั้นผมก็ว่าเฮี้ยแล้วนะแต่ว่าถ้ำนี้แม่งเฮี้ยกว่านั้นเยอะเลยครับคุณดูนี่ข้างล่างครับเสื่อมสลายสีแดงเน้นๆเลยฮะไม่ใช่แค่พิษ <laughs> แล้วแถมยังมีพายุปะทุเอ้ยแถมยังมีน้ำพุปะทุขึ้นมาอีกต่างหากโดนแล้วเจ็บนะนั่นน่ะ ถ้าจะให้พูดแบบง่ายๆก็คือ ถ้ำเชี่ยนี่ก็คือถ้ำบึงพิษแบบ Advanced นั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละนะแต่ก็ก็ขอบใจที่เขาวางพรไว้ให้นะไว้ให้บนหน้าถ้ำนะฮะก็นั่งพรไปนะ แล้วก็โอเคทีนี้แล้วสิ่งที่จำเป็นในการเคลียร์ dungeon นี้ล่ะคืออะไรอาวุธแรงๆเหรอ ก็ใช่ทำไมทั้งหมด เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า มีดสั้นครับผมใช่มีดสั้นนี่ไอเนี้ยแหละ เนี่ยไอเนี้ยมีดสั้นเนี่ย โอเค ก็จริงๆก็ไม่ใช่มีดสั้นก็ได้นะฮะแต่เป็นอะไรก็ได้ที่มีเท่าสงครามก้าวฉับไวแบบนี้ชุบชุบชุบ ก็ ก้าวฉับไวก็คือเป็นการ dash หลบนะฮะ dash ไปข้างหน้าโดยการเสียมานานิดหน่อยนะฮะ ซึ่งต่างจากกลิ้งยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับซึ่งมันก็จะได้ใช้ในสถานที่แบบนี้แหละนะ โอเคก่อนอื่นเลยเราอยู่ที่ถ้ำกากเดนนะฮะข้างบน แล้วจุดหมายของเราก็คือการเคลียร์ dungeon นี้นะครับผมซึ่งเป็น dungeon ที่เต็มไปด้วยบึงพิษเสื่อมสลายสีแดงคุณเห็นในจุดแดงๆใช่ไหมนั่นแหละ ศพทั้งนั้น แล้วก็ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกันฮะว่าทำไมที่นี่ถึงไม่ควรกลิ้งนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เรา หย่อนตัวลงไปนะฮะ ปึ๊บเสื่อมสลายสีแดงเราวิ่งไม่ได้นะครับเราจะเดินได้อย่างเดียวแล้วก็การกลิ้งจะทำได้ยากมากนะฮะการกลิ้งก็คือแบบจะหนักเลยอะ เนี่ยแล้วเราก็ติดเสื่อมสลายสีแดงเลือดลดฮวบๆเลย แล้วทีนี้เราก็จะมีจุดพักเป็นหุ่นตรงนี้นะครับ ใครที่ ไม่มียาแก้พิษหรืออะไรมาก็ส่วนใหญ่ก็จะตายกันตรงนี้นะแต่ว่าโทษทีนะผมมีว่ะ โย <coughs> โอเค ก็นั่นแหละฮะ ซึ่งไอการกลิ้งในบึงเสื่อมสลายเนี่ย มันจะทำให้ตัว ร่างกายของเราเนี่ยชุ่มโชกไปด้วยพิษเสื่อมสลายนะฮะ ซึ่งแม้จะขึ้นฝั่งมาแล้วมันก็จะยังคงบิวอัพขึ้นมาอยู่ระดับหนึ่ง นะครับ ก็จะทำให้เราเสียเวลาในการไปต่อนะฮะ หรือบางทีถ้าโดนซ้ำเนี่ยเราอาจจะสามารถติดเสื่อมสลายรอบ2ได้เลย แต่ครับแต่อ่ะเมื่อกี้เรากลิ้งมาใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ เท่าสงครามก้าวฉับไวมานะฮะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ นั่งก่อนอีกรอบ โอเค ถ้าเราใช้เท่าสงครามก้าวฉับไวนะครับ ลงไปแบบนี้ชึบปึ๊บแล้วก็ dash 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 โอเค เห็นไหมเราจะมาถึงที่ฝั่งนี้ได้ก่อนที่ตัวเองจะติดพิษซะอีก แถมยังมีพิษติดที่ตัวไม่มากระดับที่ว่า ขึ้นฝั่งมาแล้วก็ไม่มีวิวอัพนะฮะ ก็รอมันลดลงสักนิดนึงนะ ฝั่ง ตรงจุดพักตรงนี้จะเป็นหุ่นนะครับ หุ่นที่พังแล้วแหละมันพังแล้วมันพังแล้ว มันไม่ใช่มอนนะ โอเคป่ะ แล้วก็ ตรงมุมทางขวาตรงนั้นเป็นทางตันนะฮะ แต่ว่าจะมี item อยู่นะ ก็มันจะมีน้ำพุบังอยู่แหละมองไม่เห็นแต่เป็นทางตันนะเราก็มี item แล้วก็ทางที่เราต้องไปจริง ๆ ก็คือทางซ้ายนะฮะ จะเป็น ถ้ำสำหรับไปต่อนะฮะ ก็ให้เราไปตามทางนี้เลยไป dash dash อ้อลืมเปิดตะเกียงแป๊บนึง โอเค มีคบไฟใช้คบไฟนะฮะ ตะเกียงมีใช้ตะเกียงนะฮะ ว่าถ้ำแบบนี้มันมืดเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะ แล้วก็พอผ่านจุดที่เป็นบึงเสื่อมสลายมาแล้วก็เปลี่ยนไปใช้อาวุธธรรมดาได้เลยครับ แล้วก็ เวทมนต์ตามที่คุณเล่น หรือถ้าคุณไม่ได้เล่นเวทก็นั่นแหละ อะไรก็ตามที่คุณใช้เป็นอาวุธหลักนะฮะ ส่วนไอ้มีดนะเอาไว้สไลด์หลบไม่ใช่สไลด์หลบ เอาไว้สไลด์ผ่านบึงพอ พอเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอกับ ริมปะไม่ใช่ริมเขาเรียกว่าอะไรจุดรับสัญญาณเนาะ ก็ กด active ไปกด activate ไปแล้วก็ อะไรก็ทำทีนี้พวกนี้ก็จะเป็นพวกฉอกของประกอบฉากหมดเลยนะฮะทั้งพวกซากหุ่นทั้งพวก หุ่นพังแล้วตรงนี้ แต่ว่าก็จะมี ข้อความรอยเลือดประปรายแล้วก็มีน้ำพุพุ่งขึ้นมาจากข้างล่างอยู่ ซึ่งข้างล่างเนี่ยก็จะมี item มากมายให้เราไปเก็บกันนะฮะคุณจะสามารถเดินลงไปตรงนี้ แล้วก็สไลด์ข้ามบึงไปก็ได้ หรือว่าจะมาที่หน้าผาตรงนี้ ก็ได้ แล้วมองไปข้างล่างนะฮะกดล็อกเป้ามันจะมีไอ้บ้าอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งเราสามารถสอยมันได้จากบนนี้ ถ้าคุณมีเวทหรือธนูหรืออะไรแบบนั้น โอเค เรียบร้อย แล้วก็พอสอยมันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราโดดลงไปเลยปึ๊บเย่ เพราะมันก็มีแค่ตัวไอ้ตัวนี้ตัวเดียวที่เฝ้าอยู่อ่ะ เอาละ โอเคฮะก็ เรียบร้อยนะ ผ่านตรงนี้มาแล้ว แล้วก็เข้าไปใน ถ้ำนะฮะ ส่วนพวกไอเทมต่างๆที่อยู่ในห้องเมื่อกี้ก็ไว้ค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้ก็เดี๋ยวจุดสำคัญคือบอสนะฮะ dungeon เนี้ย แล้วพอผ่านไอ้บ้าตัวเมื่อกี้มาได้เราก็จะ พบกับ ห้องโล่งๆมืดๆนะฮะซึ่งแน่นอนว่าลองล็อกเป้าดูก็จะมี ตัวซ่อนอยู่ในความมืดนะครับ คุณมิยาสกิได้เคยสอนเราไว้อ้อมๆบางทีก็ไม่อ้อม ผ่าน หลายๆเกมของเขาว่า ถ้าตัวส้นตีนอะไรมันล็อกเป้าได้ฆ่ามันให้หมดครับ ถ้าล็อกเป้าได้ก็นั่นแหละระวังไว้นะฮะก็จะปาสายฟ้าใส่อันนี้เป็นหนูเนาะน่าจะเป็นหนูแหละหนูใช่ แล้วก็กดล็อกเป้าให้เป็นนิสัยนะฮะก็มันก็จะมีตัวที่ซ่อนอยู่ในความมืดคอยจัดการคุณอุ้ยอ้ายอ้อยอ้อยอ้อย มันก็จะมีตัวที่คอยซ่อนอยู่ในความมืดแล้วก็คอยจัดการคุณจริงถ้าเป็นตัวที่โจมตีไกลได้อย่างไอ้นักเวทพิษนี่ก็ยิงแล้วใหญ่เลยก็คือมันจะยิงคุณฟรีเลยนะถ้าคุณหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหน ฮะก็กดล็อกเป้าให้เป็นนิสัยกดรัวๆไปเลยนะโอเคตรงนั้นมีตัว อะไรไม่รู้แหละแต่มีตัว มาหมดแล้วก็เติมไปแล้วกัน โอเค สายฟ้า ซาเกลโอเคมีหนู2ตัวนะ อุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน โอเคเรียบร้อย ตรงนี้มี item อีกอันนึงนะฮะก็ อยู่กับศพนี่แหละแต่ว่าผมเก็บไปแล้วนะแล้วก็พอผ่านตรงนี้ไปนะฮะจะเป็นห้องโล่งๆถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้รอยเลือดเพียบเลยนะ ผ่านตรงนี้ไปจะเป็นบึงเสื่อมสลายอีกรอบนึงนะฮะแล้วก็จะเป็นห้องโล่งๆเลยแล้วก็มีดอกไม้ยักษ์อยู่ตรงกลางห้องนะครับให้เรารีบไม่ได้เปลี่ยนรูปก่อนให้เรารีบใช้ก้าวฉับไวสไลด์ผ่านไปให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ระวังพิษจากโอ้ให้ระวังพิษจากนักเวทพิษข้างหลังด้วยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้แหละมันมี item อยู่ ซึ่งผมเก็บไปหมดแล้วโอเคให้วิ่งหนีออกมาให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็จะมาถึงหน้าห้องบอสนะฮะ เตือนไว้ก่อนว่าไอ้บอสของที่นี่เนี่ยมันไม่มีริมหน้าห้องนะก็ถ้าคุณตายคุณก็ไปเริ่มใหม่ที่หน้าถ้ำครับ แล้วก็ต้องวิ่งมาใหม่นะ แล้วก็ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็เติมเลือดเติมอะไรให้เรียบร้อยนะครับซึ่งกรณีของผมก็คือผมเคลียร์บอสแล้วจะเข้าไปให้ดูแล้วกัน ก็ห้องบอสนะฮะจะเป็นลักษณะของถ้ำโล่งๆแล้วก็มีพื้นเป็นเสื่อมสลายสีแดงบางจุดนะครับให้ระวังไว้ด้วย แล้วก็บอสของ dungeon นี้ถ้ำนี้ก็คือจะเป็นอัศวินเสื่อมสลายนะฮะหรือที่ภาษาอังกฤษน่าจะใช้ Clean Rot Knight มั้ง2ตัวนะครับผม ซึ่งเข้ามาตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นแค่ตัวเดียวนะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันจะเกิดขึ้นมาทีหลังก็ในระหว่างที่มันมีตัวเดียวเนี่ยนะให้เราเรียก summon ออกมา ให้ดึงความสนใจก่อน summon ที่แนะนำในที่นี้ก็จะเป็น summon ที่ถึกทนหน่อยนะฮะอย่างน้องแมงกะพรุนก็ได้หรือว่าพวกอัศวินก็ได้ถ้าคุณมีนะ แล้วก็ พวกนี้ถ้าจำไม่ผิดผมใช้ไฟในการจัดการมันนะครับ ก็พวกเพลิงทมิฬหรือถ้าใครไม่มีเพลิงทมิฬก็ใช้ขว้างลูกไฟธรรมดาก็ได้แหละก็ปาไฟใส่ฮะพวกนี้แพ้ไฟก็ จัดการทีละตัวนะครับเราก็หลบไปด้วยมันจะมีตัวที่โจมตีไกลได้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวที่โจมตีไกลได้อีกตัวหนึ่งนะ ก็ พอจัดการได้แล้วเราก็จะได้ไอเทมชิ้นนี้มาฮะผมใส่อยู่เลยเนี่ย ชิ้นนี้นะครับ สการับทองนะฮะคุณสมบัติไอเทมคือเป็น accessory ที่เพิ่ม rune ที่ได้รับเมื่อปราบศัตรูได้นะครับ ก็คือมีคุณสมบัติเหมือนขาไก่ทองนั่นแหละแต่เป็นของสวมใส่นะฮะก็ ถ้าเราใส่อันนี้แล้วไปปราบศัตรูเนี่ยเราก็จะได้ rune เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งความสามารถเนี้ยมัน stack กับขาไก่ทองครับ ถ้าเรามีสิ่งนี้กับขาไก่ทองเราใช้พร้อมกันเนี่ยเราก็จะได้ rune เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ rune เยอะๆในเวลาอันสั้นหรือว่าคนที่อยากจะได้ rune เยอะๆในระยะยาวนะฮะ เป็นประดับที่ได้ใช้แน่นอนนะครับเชื่อผม ซึ่ง ในคำอธิบายอย่างละเอียดเขียนว่าเครื่องรางรูปสการับผู้แบกสมบัติและของล้ำค่าทั้งปวง สีทองเมื่อปราบศัตรูได้จะเพิ่มปริมาณรูนที่ได้รับครับก็นั่นแหละก็เดี๋ยวไป test ให้ดูข้างนอกนะ test ตรงไหนดีอะ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูข้างนอก ที่กับทางเข้าก่อนก็ถ้าจัดการบอสได้เราก็จะมีจุด warp กับทางเข้ามาให้นะฮะก็ไปเลย <coughs> โอเค ทีนี้ก็ เดี๋ยวเราจะ warp ไปที่ที่มันสู้จัดการง่ายหน่อยแล้วกันเช่นแถวแถว นี้นะฮะ ชานระเบียงติด ความเสื่อมสลายอ่ะแถวริมขอบแคลิตนี่แหละมา โอเค มีนกอยู่ตรงนั้นนะฮะแต่ว่าเราจะไม่ไปสอยมันหรอกนะมันตายยากอะ ถ้าจำไม่ผิดผมรู้สึกว่าจะมีมอนอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ ใช่มีมอนนี่ไงมีพี่ชาวเมืองแคลิตอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เราจะ ทุบทุบทุบ โอเค เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดโมเดลมันน่าจะบังอยู่ป่ะ โอเคครับเดี๋ยว เราจะ สักครู่นะ เดี๋ยวเราจะ เลื่อนโมเดลไปทางนี้ โอเคฮะก็เดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูนะครับว่าไอ้เครื่องประดับที่ใส่อยู่เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะอีกรอบ โอเคก่อนอื่นนะฮะเครื่องประดับสการับสีทองเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปซุยมาจากดันเจี้ยนเราจะ อ่ะถอดมันออกก่อน โอเค ตอนนี้เราไม่มี scarab นะฮะ ก็อ่ะเราก็ไปตีกับพี่ชาวแคลิตเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งมาพอดีพี่ ขอทุบหน่อย โอเค โอเค ฮึบ ปุ้ง โอเคครับ ได้มา 104 รูนนะครับผม อ่ะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่เครื่องประดับล่ะ นี่ เครื่องประดับสการับสีทองอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ โอเค สการับสีทองนะฮะ ใส่เรียบร้อยแล้ว โอเค ไป อีกรอบหนึ่งนะฮะ เราก็จะโชว์ให้ดูกันไปเลยว่ามันเพิ่มมาประมาณไหนนะ มันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ไม่ต้องห่วงไป มันไม่ได้ขี้เหนียวแบบเพิ่มเป็นหลักแน่นอน โอเคสวัสดีพี่ ขอทุบหน่อยนะ เราก็ แล้วก็ทุบทุบได้มา 124 นะฮะ เพิ่มมาประมาณเกือบเกือบ 20%นะ ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับ 20%เนี่ยไม่น้อยนะ ก็นั่นแหละฮะสำหรับคนที่ต้องการที่จะได้ฟาร์ม soul ฟาร์ม rune แล้วไม่อยากเปลืองขาไก่ทอง หรือว่าจะใช้ร่วมกับขาไก่ทองก็ได้เหมือนกันตรงนี้มีตัวแต่ไปดิไม่ไปซะ โอเคนะฮะเฮ้ยตรงนี้ก็มีเฮ้ยตรงนี้มันอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวให้ผมปิดคลิปเถอะพี่นะผมขอละโอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็นี่แหละเป็น dungeon ที่มันจะ drop เครื่องประดับ scarab สีทองที่ทำให้เราได้รับ rune หรือ soul เพิ่มขึ้นนะฮะ หลังจากฆ่าศัตรูให้ผลเหมือนขาไก่ทองนะฮะ แต่ว่าเป็นผลแบบถาวรนะตราบใดที่ยังใส่เครื่องประดับอยู่ โอเคก็นิน2ก็ประกาศแล้วเนาะว่าเดี๋ยวมันจะมี Elden Ring ก็เดี๋ยวหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่อยากเล่น Elden Ring นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะสำหรับคนที่อยากเล่นอยากเริ่มเล่นหรือว่าคนที่เล่นไปแล้วแต่ลืมว่าไอของชิ้นนี้มันมีอยู่ในเกมหรือเก็บตรงไหนนะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมาตัวน้อยๆตัวนี้จริงๆไม่น้อยหรอกเอาล่ะ ในเมื่อไม่มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมในคลิปนี้แล้วก็ตามโควต้าฮะ1 dungeon 1คลิปสำหรับซีรีส์จากนี้ไปชีเปลือยจะทรงประสิทธิภาพนะครับผมเอาล่ะใน part นี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนนะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวย้ายกับโมเดลที่เดิมย้ายโมเดลกับที่เดิมแป๊บ นะ รึบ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 โอเคเราย้ายโมเดลกลับที่เดิมละ โอเคก็ ในเมื่อไม่มีอะไรแล้วก็ทางนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะฮะ Enjoy playing the game แล้วก็ enjoy your life นะครับผม บ๊ายบายจ้า